ราชินีพลิกสวรรค์ ตอนที่ 347 คนหลับไปไหนเสียแล้ว ตกลงนี่มันเป็นสุสานโบราณหรือนรกกันแน่ ทั้งสามคนรวมตัวกันอย่างรวดเร็วลู่เสวียนหน้าถอดสี ก่อนหน้านี้พวกเขาพยายามสุดกำลังเพื่อจะเปิดประตูหินตอนนี้กว่าจะเปิดออกได้แต่กลับถูกปกคลุมด้วยจิตสังหารอันเยือกเย็น ข้าว่าแค่พวกเราก้าวข้ามธรณีประตูนี้ไปก็จะกลายเป็นคนตายแล้วล่ะแววตาของเหวินเหรินชิ่งชิ่งเต็มไปด้วยความสะพรึงกลัว สัตว์ประหลาดทดสอบพวกเราพอเอาชนะพวกมันจึงสามารถเปิดประตูได้ไม่แน่ด้านหลังประตูนี้อาจมีบททดสอบอีกก็ได้เมื่อเจียงหลีเอ่ยจบเจียงหลีก็ยกขาก้าวขึ้นเหยียบขั้นบันได ยิ่งเข้าใกล้ประตูหินที่เปิดระยะให้คนผ่านได้คนเดียวก็ยิ่งรู้สึกได้ถึงความเฉียบคมของจิตสังหาร บททดสอบอย่างนั้นหรือเหวินเหรินชิ่งชิ่งถามอย่างไม่เข้าใจ เจียงหลีหยุดเดินสายตาจ้องมองความโกลาหลด้านหลังประตูแล้วอธิบายเสียงเรียบหางของสัตว์ประหลาดถูกสลักเข้ากับเสาหินอย่างมั่นคงนี่จึงอธิบายได้ว่าขอเพียงไม่เข้าไปใกล้ประตูหินพวกมันก็จะไม่ทำร้ายคนที่เข้ามาหากเจ้าของสุสานต้องงอการฆ่าทุกคนที่พยายามเข้ามาในสุสานจริงหลักก็ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วจะทำเยี่ยงไรได้ก่อนหน้านี้ก็เจอกองทัพอินซุยมาแล้วพอมาตอนนี้ยังเจอสัตว์ประหลาดเฝ้าสุสานอีกถึงแม้จะน่ากลัวแต่ต้องทำลายทางตันเหลือทางรอดอันริบหรี่เอาไว้ให้ได้ แล้วนี่หมายความว่าอย่างไรเหวินเหรินชิ่งชิ่งขยี้ถาม เจียงหลีกลับหัวเราะใครจะไปรู้ล่ะเจ้าของสุสานต้องการผู้สืบทอดหรือเปล่า เมื่อพูดจบแววตาของนางก็ดำดิ่งลงเข้มแข็งขึ้นไม่มีสิ่งใดเปรียบในเมื่อถอยไม่ได้ก็ไม่มีทางอื่นแล้วเช่นนั้นก็ทำได้เพียงก้าวต่อไปข้างหน้า ใช่ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วไม่มีเหตุผลที่ต้องยอมแพ้ลู่เสวียนพูดพลางเดินตามทันเจียงหลี เหวินเหรินเห็นทั้งสองเลือกเช่นนี้ก็เปลี่ยนสีหน้าจากนั้นจึงเดินตามขึ้นมาสมทบ เราไปกันเถอะเจียงหลีเอ่ยขึ้นและก้าวเข้าไปในประตูหินก่อนใคร ลู่เสวียนและเหวินเหรินชิงชิงไม่รอช้ารีบตามนางเข้าไปหลังจากทั้งสามเข้าไปในประตูแล้วทันใดนั้นประตูหินก็ปิดกลับไปเหมือนเดิมที่ด้านนอกประตูหินเศษก้อนหินแตกของสัตว์ประหลาดเหล่านั้นก็ดูเหมือนว่าจะลอยกลับเข้ามายังเสาหินดังเดิมมีเสียงคำรามของสัตว์ประหลาดดังออกมาแผ่วเบาด้วยความโกรธแต่กลับทำอะไรไม่ได้พวกมันกลับมาเป็นหินแกะสลักพันรอบเสาหินใหม่อีกครั้ง เศร้าจวินเศร้าจวิน คนละ ลู่เสวียนยืนอยู่กับที่กวาดสายตามองไปรอบๆแต่กลับไม่เจอแม้แต่เงาของเจียงหลี เห็นกันอยู่ว่าพวกเขาสามคนเข้ามาพร้อมกันแต่พอผ่านความมืดที่เต็มไปด้วยความน่ากลัวและจิตสังหารเข้ามาก็ไม่เห็นเจียงหลีเสียแล้ว ตอนเข้ามาเรายังได้ยินเสียงนางชัดเจนอยู่เลยนี่นาเหวินเหรินชิ่งชิ่งก็กระวนกระวายขึ้นมาบ้าง ตอนนี้นางและลู่เสวียนยืนอยู่ท่ามกลางห้องโถงใหญ่ในห้องโถงใหญ่แห่งนี้ไม่มีสิ่งของที่ฝังมาพร้อมกับศพแต่เป็นเพียงห้องโถงใหญ่ธรรมดาเท่านั้นพวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าเข้ามาได้อย่างไรแค่รู้สึกว่าพอดวงตาได้รับแสงสว่างก็มาปรากฏตัวในที่แห่งนี้เสียแล้ว แต่ทว่าเจียงหลีหายไปไหน หรือว่าเมื่อครู่นี้เดินแยกทางกันน้ำเสียงของลู่เสวียนมีความร้อนรนขึ้นมาบ้าง ท่าทางกระวนกระวายของเขาทำให้เหวินเหรินชิ่งชิ่งยิ่งสงสัยในสถานะของเจียงหลีเซ่าจวินคนนั้นเป็นนางกำนัลของเจ้าจริงๆหรือ คำถามจู่โจมเช่นนี้ทำเอาลู่เสวียนนิ่งค้างไปทั้งร่างสถานะของเจียงหลีจะแพร่งพรายออกไปมิได้เด็ดขาดถึงอย่างไรอีกฝ่ายยังเป็นถึงองค์หญิงแห่งราชวงศ์เป่ยโหรว ลู่เสวียนตอบหนึ่งเสียงด้วยสีหน้าเรียบนิ่งแล้วเอ่ยประชดถึงจะเป็นแค่นางกำนัลแต่ก็เป็นคนมีชีวิตจิตใจ เมื่อเห็นว่าเขาเข้าใจตนเองผิดเหวินเหรินชิ่งชิ่งก็น่าเสียแต่กลับไม่โต้เถียงเพียงแต่พูดออกมาหนึ่งประโยควางใจเถอะข้ามองเห็นความสามารถของนางที่แข็งแกร่งกว่าเรามากจะให้ห่วงนางหรือมิสู้ห่วงพวกเราเองดีกว่า เจ้าในตาของลู่เสวียนฉายแววเดือดพล่าน เหวินเหรินชิ่งชิ่งจ้องตากลับอย่างไม่สบอารมณ์ท่าทางผงผางตรงไปตรงมาทำให้ลู่เสวียนโกรธอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นางตัวคนเดียวทั้งยังไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนหรือตกอยู่ในสถานการณ์ใดแล้วไม่คุ้นเคยกับสุสานโบราณแห่งนี้เจ้ายังพูดจาแล้งน้ำใจอีกลู่เสวียนเอ่ยขึ้นอย่างไม่พอใจ เหวินเหรินชิ่งชิ่งแส่แยะยิ้มพูดอย่างกับว่าข้ารู้เรื่องสุสานโบราณนี้ดีทุกคนต่างก็เคยเข้ามาเป็นครั้งแรกเหมือนกันทุกอย่างในนี้นอกจากพวกตระกูลไปเสี่ยงหน้าไม่อายแล้วใครจะไปรู้อีกล่ะ มุมปากของลู่เสวียนกระตุกอย่างแรง เหวินเหรินชิ่งชิ่งสำรวจต่อแล้วเอ่ยขึ้นกับเขาโชคดีที่เราเข้ามาถึงที่ที่เหมือนโถงสุสานจนได้ดูก่อนซิว่ามีสิ่งใดหรือไม่แล้วค่อยหาทางออกไปเซ่าจวินหายตัวไปกระทันหันไม่แน่เผื่อจู่ๆนางอาจโผล่ออกมาจากที่อื่นก็เป็นได้ ลู่เสวียนสูดหายใจเข้าลึกเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นด้วยกับคำพูดของเหวินเหรินชิ่งชิ่ง เขามาได้อย่างไรก็ไม่รู้แล้วจะกลับทางเดิมเพื่อตามหาเจียงหลีได้อย่างไรสำหรับแผนการตอนนี้ดูเหมือนจะทำได้เพียงก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วก็หวังว่าเจียงหลีจะปรากฏตัวออกมาเอง ทั้งสองมองไปรอบๆห้องโถงแต่ก็ไม่เจอเบาะแสของมีค่าอะไรสิ่งเดียวที่ไม่ทำให้ทั้งสองต้องผิดหวังก็คือห้องโถงแห่งนี้มิได้ปิดผนึกทั้งยังมีเส้นทางหนึ่งที่เชื่อมไปยังที่อื่นได้ ตรงนั้นตรงนั้นยังมีอีกห้องเราไปค้นหากันเถอะ เร็วหน่อยเผื่อมีคนเข้ามาคงต้องได้ต่อสู้กันอีกระลอกแน่ เสียงบทสนทนาที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้ทั้งลู่เสวียนและเหวินเหรินชิ่งชิ่งหยุดฝีเท้าพร้อมกัน ทั้งสองกลั้นหายใจเงี่ยหูฟังได้ยินเพียงเสียงฝีเท้าดังมาจากที่ไกลๆทั้งสองสบตาแล้วตัดสินใจพร้อมกันว่าตามไป เมื่อครู่นี้เห็นได้ชัดว่าสองคนนั้นคือคนของตระกูลไปเซี่ยงอีกอย่างเมื่อฟังจากน้ำเสียงของพวกเขาพวกเขาได้เข้าไปในสุสานแล้วและได้ทำการค้นหาเพื่อยังพอได้อะไรกลับไปบ้าง เฮ้อพวกตระกูลไปเซี่ยงนี่ขี้โกงจริงๆเหวินเหรินชิ่งชิ่งสบถสายตาเต็มไปด้วยแววมาดร้าย ถ้าไม่ใช่เพราะขี้โกงจะปล่อยทางให้คนในตระกูลตัวเองเดินเข้ามาง่ายๆหรือแล้วยังให้พวกเขาสามคนเดินเข้าไปในอันตรายทางเข้าที่ห่างไกลทำไมพวกเขาถึงได้เข้ามาในสุสานล่าช้าเยี่ยงนี้ ลู่เสวียนไม่ได้นึกโมโหมากมายขนาดนั้นแต่กลับหัวเราะเสียอีกเจ้าบอกแล้วว่าให้ทำตามกฎกติกาสิทธิ์ในการสำรวจครั้งแรกน่าจะเป็นของตระกูลไปเซี่ยงที่ค้นพบสุสานโบราณเจ้าเป็นถึงองค์หญิงแห่งราชวงศ์อยากแทรกแซงพวกเขาโกงนิดโกงหน่อยก็พอจะเข้าใจได้ นี่เจ้าเมื่อเหวินเหรินชิ่งชิ่งเห็นเขาวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองจึงอดมีสีหน้าสลดลงไม่ได้นางเอ่ยถามแล้วตกลงเจ้ามาจากตระกูลไหนตระกูลไปเซี่ยงได้ให้ผลประโยชน์อะไรเจ้าหรือเปล่า ข้าไม่ได้มาจากตระกูลไหนทั้งนั้นลู่เสวียนเอ่ยตอบ เหวินเหรินชิ่งชิ่งมองเขาด้วยสายตาเย็นชาหากข้าแทรกแซงจริงเจ้าและนางกำนัลของเจ้าผู้นั้นจะมีโอกาสเข้ามาได้อย่างไร ลู่เสวียนไม่มีสิ่งใดจะเอ่ย อันที่จริงประสบการณ์ฝึกฝนเช่นนี้หากเขารู้เขาก็จะหาทางเข้ามาลองดูเหมือนกัน เอาล่ะเราอย่ามัวแต่เถียงกันเลยเหวินเหรินชิ่งชิ่งปรับสีหน้าดีขึ้นแต่ดวงตาเฉียบคมกับมองไกลเราตามศิษย์ตระกูลไปเซี่ยงให้ทัน ที่นี่ที่ไหนลู่เสวียนล่ะ เจียงหลียืนงงอยู่บนเส้นทางหนึ่งในสุสานข้างกายนางกลับไม่มีใครสักคน เห็นได้ชัดว่านางเข้ามาพร้อมกับลู่เสวียนและเหวินเหรินชิ่งชิ่งแต่ไม่รู้เหตุใดหลังจากที่สายตานางกลับสู่สภาพเดิมก็มาปรากฏตัวบนเส้นทางนี้ในสุสานเสียแล้ว แล้วปลายทางสุสานแห่งนี้ยังมีประตูอีกบาน สิ่งที่ทำให้แปลกใจที่สุดคือประตูบานนั้นเปิดเอาไว้อยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ